ค่ะบริษัทไทยเอเวอเรสต์นะคะ วันนี้จากศูนย์ศูนย์สุราษฎร์นะคะ เรามาเยี่ยมชมสวนของคุณพี่เข็มเพชรค่ะเอ่ออำเภอพนมนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ อันนี้คุณพี่เข็มเพชรเขาสั่งเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ
อ่าจะ
ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ใช้แล้วดีค่ะ เปลือกมันก็นุ่มนะเปอร์เซ็นต์มันก็
อ่า เปอร์เซ็นต์สูง
สูง ค่ะ
อ่าน้ำยางเพิ่มขึ้นไหมคะ
เพิ่มค่ะ
เพิ่มเพิ่มใช่ไหม
ค่ะเพิ่มขึ้น
เออ
นี่ตัดตัดกี่หมีแล้วพี่นี่
นี่นะคะ
ไอไอไอนี่
ปกติ
อ่า
นะ
กับ
ตัดต่ำต่ำต่ำน้ำเจ็ดตึงอะมันมัน
ทำที่เออ
อ่ามันอย่างโรยโตใช่ไหมอ่าอ่ากับน้ำเพชรโอเคยังเป็นแบบขี้โกน
โยยโยย ค่ะตึงก็ปลูกไว้หลายวันแล้วแหละค่ะ
นี่คือว่าค่าย
ได้
ค่ะ
ค่ายน้ำเดียว
อ่าค่ายน้ำแล้วถึงร่างก็
นี่ยังย่อย
นี่
มันอย่างโยย
สาว
มือนี่นี่จอเก็บนี่
อืมอืม โอ้อย่างโยยเต็มไปอืม
รอไล่ใบเนาะ
ใช่
อืม
นี่มันน้ำ
ไล่หน้าอ๋อตัวโอเคอยู่
แต่ว่าแต่แต่ว่าอันนี้เก็บนี่
กับกับจอใหญ่นะจอกี่อนนะ
ค่ะจอลิดกึ่ง
นี่ลิดขึงกับ
เกือบเต็มอะ
เอ่อลิดขึงกับเต็มนะครับเนี่ยจอขนาดนี้แล้วโอเคครับเอเวอเรสต์
ค่ะ ด้วยการแต่มันเอ่อเรื่องคือเราเก็บไว้
อืม อ่าจอกับกับกับ
ยังค่ายน้ำเลยยังได้ค่ายขี้แล้ว
อ่าใกล้น้ำเลยครับโจ ตั้งจอไว้ได้ใกล้กี่ก้อนนี่ครับ นี่ตี โอเคโอเค
น้ำต้นนะ
เว
วันนั้นบอกบอกเนี่ย
ขอบขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะค่ะ